สวัสดีค่ะทุกคนก็มาพบกับน้องการ์ตูนอีกแล้ว เย้ ก็มาพบกับช่องส่องเหรียญ Channel ค่ะ เย้ วันนี้นะคะน้องการ์ตูนก็จะมา ทำคลิป ตามติดชีวิตประจำวันของน้องการ์ตูนค่ะ อุ้ย ก็ถ้าทุกคนอยากรู้นะคะว่าชีวิตของน้องการ์ตูนเป็นยังไงและชีวิตของอาจุ๊บเป็นยังไงก็คอมเมนต์มาบอกด้วยนะคะ แล้วก็กดใจกดไลค์ให้ถึง100ไลค์ด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องการ์ตูนกับอาจุ๊บด้วยนะคะ นี่ก็จะไปตัวที่เราตื่นมานะคะอาจจะรกแล้วหน่อย <laughs> แล้วก็จะไปเปิดไฟนะคะเพราะพ่อชอบปิดไฟตอนเวลาที่พ่อทำงานเสร็จแล้ว ก็จะสว่างว่าวเลยนะคะ เสร็จแล้วก็จะ ไปดูอย่างอื่นกันเลยค่ะว่าเราจะทำอะไร ต่อไปเราก็จะไปกินข้าวกันนะคะเราเนี่ยเป็นคนกินข้าวแบบสายกินข้าวไม่ตรงเวลาก็เลยจะต้องไปกินข้าวก่อนนะคะเดี๋ยวมันจะสายเกินไปนะไปกันเลย อุ้ย อาหารแม่หมดแล้ว มามีเดี๋ยวมีกินข้าวกับอะไรคะ กินข้าวกับปลาทูค่ะ น่ากินมากๆ
อาบน้ำหมดนะ
อะไร
จือนี่ไงที่บอกอ่ะ
แต่เราก็จะ
เอามาเลย
มันมีตำส้มตำให้หนูกินด้วยเย้เดี๋ยววันนี้เก็บตำ
พริกด้วยนะ พริกมะละกอมะเขือเทศ
เดี๋ยวนึงเดี๋ยวนี้จะตำส้มตำให้กิน เดี๋ยวค่อย เอาน้อยๆดีกว่า อาจารย์อันนี้ดีกว่า เรานะคะก็กินข้าว แล้วนะคะก็กินข้าวเสร็จแล้วเดี๋ยวนี้เนี่ยก็จะมาทำการบ้านกันนะคะการบ้านของเราก็มีแค่นิดเดียวนะคะก่อนที่ถึงจะ11 โมงนะคะก็ ไปดูกันเลย ก็เดี๋ยวจะมาทำการบ้านนะคะทุกคน อันนี้เอาไว้ให้ตัดนะคะ เอานะคะก็ตัดต่อเสร็จแล้วนะคะเพราะว่าตัดต่อแค่นิดเดียวเลยนะคะแล้วก็จะ แล้วนะคะก็จะ ไปเล่นเกมนะคะก่อนที่จะถึง11 โมง ก็เดี๋ยวนะคะขอไปเล่นเกมกันก่อนนะคะ บ๊ายบายเดี๋ยวเรานะคะก็ตัดภาพที่ตอนมืดหรือว่าตอนกลางวันนะก็เราเล่นเกมเสร็จแล้วนะคะก็11 โมงตรงพอดีนะคะแล้วก็จะไปทำงานเลยนะคะเดี๋ยวก็จะมาดูตอนเย็นของเรานะคะว่าตอนเย็นของเราเนี่ยจะทำอะไรบ้าง เจ็บจมูก เดี๋ยวแล้วนะคะ ก็จะไปทำงานแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวเราก็มาพบกันตอนเย็นเลย ก็นี่นะคะทุกคนแล้วก็มาแล้วนะคะพอดีเราถ่ายไม่ทันนะคะ ทุกคนเพราะว่าแบบช่วงนี้แบบตอนเย็นงานยุ่งนะคะ ก็เลยถ่ายไม่ทันแล้วก็มาถ่ายตอน4 ทุ่มแทนนะคะ อันนี้เรายังไม่นอนทำไม เพราะว่าเราทำการบ้านอยู่นะคะ เป็นการบ้านแบบนี้ แล้วก็แบบนี้นะคะ ทุกคนอาจจะไม่รู้นะคะ ว่าเราชอบระบายสีมากเลยนะคะ แล้วก็แบบชอบระบายสีมากๆนะคะ แล้วก็อย่างต่อไปอ่ะก็พี่เรานะคะกำลังปริ้นให้อยู่นะคะ ไปอีกใบหนึ่งแล้วก็จะรีบๆทำก็จะได้รีบๆนอนนะคะแต่ถ้าเราเนี่ย แล้วก็อาบน้ำเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็สระผมแล้ว นี่เสร็จแล้วนะคะ มีอะไรก็จะมาบอกนะคะ